สวัสดีครับ ก็นี่เป็นการแจ้งประกาศทางช่องนะครับ ก็อันที่จริงก็ช่องนี้ก็มีแต่เกมแบบว่าในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาเกมไฟใหญ่หรือว่าเกมแบบที่มันดีๆหน่อยครับเอามาลงครับ ตอนนี้ก็คอมอะไรงี้ยังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวรอกันครับ แล้วก็หาโปรแกรมนู่นนี่นั่น ปัญหาวุ่นวายหมดแล้ว เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมาบอกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ <laughs> พูดเพียงนี้กันดีกว่า รู้สึกไม่รู้จะพูดอะไร โอเค งั้นก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดปุ่ม subscribe channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ใครที่มาติดตามดูก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ทำมาก็ไม่รู้จะลงยังไงครับ ตอนนี้เครื่องก็ค่อนข้างตกครับ มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลองเล่นลองอัดมาก็ตกมาก ก็เลยต้องรอเครื่องใหม่หรือว่ารออัปเกรดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณครับ